สวัสดีครับทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปที่ สี่ ผมขอย้อนไปนิดนึงนะครับ ในคลิปที่แล้วผมบรรยายในหัวข้อนี้ค้างไว้ก็คือ นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนะครับ ประเทศอังกฤษนะครับจำนวนกระทรวงคือ ยี่สิบเจ็ด กระทรวงนะครับที่ใช้ในการบริหารประเทศถือว่าเยอะมากเลยนะครับ เยอะมากเพราะเขาเป็นประเทศที่เจริญแล้ว มีอำนาจต่อรองในเวทีโลกพอสมควรนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ถึงอำนาจหน้าที่ของฝ่ายตุลาการนะครับ ประเทศอังกฤษนะครับ มีฝ่ายตุลาการก็คือมีศาลเนี่ยอยู่สามศาลนะครับ โดยแต่ละศาลก็มีอำนาจในการตัดสินใจต่างกันนะครับ ถ้าเป็นประเทศไทยนะครับ มีศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา อังกฤษนะครับ ประกอบด้วยอันแรกนะครับ คือศาลชั้นต้นก็คือพิจารณาข้อกฎหมายอรรถคดีต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชั้นต้นนะครับ อันที่สองครับเขาเรียกว่าศาลยุติธรรมชั้นสูง สามารถแบ่งออกได้ดังนี้ครับ อันแรกครับศาลอุทธรณ์แผนกคดีอาญาหรือแผนกคดีแพ่งนี่คล้ายๆกันนะครับ คดีอาญาก็เกี่ยวกับการทำร้ายร่างกาย ถ้าเป็นคดีแพ่งก็เกี่ยวกับพวกเงินพวกอะไรพวกนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นศาลแผนกต่างๆ ตามหน้าที่ของเขานะครับ เช่นศาล Crown Court ศาล High Court แผนก Queen Bench ก็พิจารณาคดีตามเขาไปนะครับ สุดท้ายนะครับศาลสูงสุดของประเทศประกอบด้วยอำนาจที่ต่างๆ ในการพิจารณาคดีขั้นสูงสุดก็คือเปรียบได้กับศาลฎีกาบ้านเรานะครับ ชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกา ก็คือสู้ศาลชั้นต้นไปแล้ว มีสิทธิ์ไปศาลอุทธรณ์สุดท้ายก็จบที่ฎีกาเหมือนกันนะครับ อังกฤษก็คือมีศาลชั้นต้นศาลยุติธรรมชั้นสูง และก็ศาลสูงสุดของประเทศ มีหน้าที่ในการพิจารณาคดีต่างๆนะครับ ตอนนี้นะครับประชาชนในอังกฤษเนี่ยเขาเรียกร้องให้รัฐบาลของเขาเนี่ยออกจาก อี ยู โดยนะครับทำไมถึงต้องออกจาก อี ยู รวมกลุ่มก็ดีอยู่แล้ว แยกทำไมอย่างนี้นะครับ โดยนะครับประเทศอังกฤษนะครับได้มีการลงประชามติของประชาชนในอังกฤษนะครับด้วยคะแนน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้อังกฤษออกจาก อี ยู โดยนะครับมีสาเหตุทั้งหมดที่อังกฤษต้องการออกจาก อี ยู อยู่ เก้า ข้อ เรามาดูนะครับถ้าเราเป็นคนอังกฤษเนี่ยเราอยากจะออกไหมโดยนะครับอันแรกครับประชาชนบอกว่าไม่ต้องการอุ้มชูประเทศสมาชิกที่มีเศรษฐกิจตกต่ำเพราะอะไรครับอังกฤษต้องเสียเงินให้กองทุนของ อี ยู เนี่ยเพื่อช่วยเหลือประเทศที่ตกต่ำเช่นกรีซซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำจนแทบจะล้มละลายเลยนะครับอังกฤษก็ต้องไปอุ้มเขาไปช่วยเขาโดยที่อังกฤษไม่ได้ประโยชน์เลยเราต้องเสียเงินให้เขาเราจะเสียไหมล่ะครับต่อมานะครับอันที่สองเสียค่าใช้จ่ายไปโดยเปล่าประโยชน์ตรงนี้นะครับอังกฤษเป็นประเทศหลักที่ต้องช่วยเหลือทางการเงินแก่ อี ยู และเสียงบประมาณจำนวนมากทำให้ประชาชนอังกฤษไม่พอใจคล้ายๆกับข้อแรกนะครับอันที่สามครับ ปัญหาผู้อพยพจากตะวันออกกลางโดยนะครับ อี ยู ให้สมาชิกต่างๆเนี่ยแบ่งเบาภาระก็คือรับผู้ลี้ภัยจากตะวันออกกลางโดยจัดสรรนะครับพิจารณาตัวเลขตาม จี ดี พี ตามจำนวนประชากรทำให้เกิดค่าใช้จ่ายและปัญหาต่างๆตามมา คืออะไรครับ อังกฤษนี่มีค่า จี ดี พี สูง มีประชากรพอสมควร คุณสามารถรับผู้ลี้ภัยได้จำนวนมาก การรับผู้ลี้ภัยเข้ามานะครับ ไม่รู้ว่าท่านเหล่านั้น อาจจะเป็นกลุ่มก่อการร้าย อาจจะเป็นอะไรทุกอย่าง มาแย่งงานแย่งอาชีพคนอังกฤษหรือเปล่า คนอังกฤษก็เลยไม่ชอบ นี่คือสาเหตุที่สามนะครับ ต่อมาครับ สาเหตุที่สี่ ปัญหาการก่อการร้ายเนี่ยที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับว่าเกิดจากที่ อี ยู ให้สมาชิกรับผู้อพยพจากตะวันออกกลางเข้ามา ไม่รู้เขาเป็นกลุ่มอัลเคด้าหรือเปล่า ไม่รู้เขาเป็นกลุ่มตาลิบันหรือเปล่า ที่เขาอพยพเข้ามาแล้ว อี ยู เปิดรับเข้ามาโดยแบ่งให้ประเทศต่างๆ วัดตามจำนวนประชากรและค่า จี ดี พี ทำให้เกิดปัญหานี้ได้นะครับ ต่อมานะครับ อันที่ห้า ปัญหาการว่างงานแน่นอนครับ เมื่อมีคนอื่นเข้ามาอยู่ในประเทศ ก็เกิดการแย่งชิงการทำงานเกิดขึ้นทำให้คนอังกฤษแท้ๆเนี่ยอาจจะไม่มีงานทำก็ได้ เพราะว่าบางตำแหน่งบางงานเอื้อให้กับผู้อพยพเข้ามาทำให้ปัญหาเกิดขึ้นในสังคมอังกฤษนะครับทำให้คนอังกฤษไม่พอใจแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับสาเหตุที่หก ความเป็นเสรีและประชาธิปไตยของอังกฤษ คนอังกฤษนะครับให้ความสำคัญต่อคนในชาติเป็นสำคัญ และมีความภูมิใจในเสรีภาพทางการเมืองของตัวเองเนี่ยโดยเฉพาะระบอบประชาธิปไตยของตน โดยนะครับอังกฤษให้ความสำคัญกับรูปแบบแบบนี้ โดยถือว่ารูปแบบการปกครองของเขาเนี่ยเป็นหลักในการบริหารประเทศ และเป็นต้นแบบให้กับประเทศอื่น แต่เมื่อเราเข้าไปใน อี ยู เหมือนอังกฤษมองว่าโดนตัดทอนอำนาจตรงนี้ไป โดนตัดทอนรูปแบบการปกครองไป โดนตัดทอนสิทธิเสรีภาพไป อย่างนี้เป็นต้นนะครับทำให้เขาไม่พอใจ ต่อมานะครับ สาเหตุที่เจ็ดครับ นโยบายทางการเมือง โดยนะครับ นโยบายของนายกอังกฤษนะครับ ได้หาเสียงไว้ว่าถ้าได้เป็นนายกจะมีการลงประชามติเพื่อออกจาก อี ยู เขาเรียกว่านโยบายที่ประกาศเลยนะครับว่าถ้าผมเป็นนายกปุ๊บผมจะออกจาก อี ยู โดยมีการทำประชามติ ต่อมานะครับ อันที่แปด เสรีภาพในการจัดทำข้อตกลงทางการค้ากับประเทศอื่นๆ ตัวนี้สำคัญนะครับ การเป็นสมาชิกของ อี ยู ของในแต่ละประเทศเนี่ยในการทำข้อตกลงทางการค้าต่างๆ ต้องได้รับความเห็นชอบจาก อี ยู ซึ่งอังกฤษไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ไม่ค่อยยอมนะครับ เช่นการทำการค้ากับอาเซียนอย่างเงี้ย จากเดิมก่อนเข้า อี ยู เนี่ยนะครับ อังกฤษสามารถจัดการได้เลย ไม่ต้องขอมติจาก อี ยู แต่พอเป็นสมาชิกของ อี ยู ปุ๊บ การเป็นสมาชิกหรือการตกลงการค้าต่างๆเนี่ย อังกฤษต้องขออนุญาต อี ยู ซึ่งทำให้ประชาชนในอังกฤษเขาไม่พอใจนะครับในประเด็นนี้ สุดท้ายครับ อันที่เก้านะครับ สาเหตุที่เก้าก็คือการก้าวเข้ามาเป็นผู้นำโลกอีกครั้งของอังกฤษ ถ้าเราย้อนไปที่ประวัตินะครับ ที่ครั้งแรกคลิปแรกที่เราคุยกันนะครับ อังกฤษเนี่ยเป็นผู้นำทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองเลยนะครับแต่พอเรามาเข้าร่วมกลุ่ม อี ยู เนี่ยอำนาจพวกนี้เริ่มโดนบั่นทอนไป โดยมีประเทศคู่แข่งที่สำคัญนะครับใน อี ยู ก็คือเยอรมัน อิตาลี ฝรั่งเศส อังกฤษเลยมีแนวคิดอยากจะถอนตัวออกจาก อี ยู เพื่อให้กลับมามีอำนาจยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือ เก้า เหตุผลหลักที่อังกฤษมีความต้องการอยากยกเลิกการเป็นสมาชิกของ อี ยู นะครับ ในคลิปที่เราพูดคุยกันมานี้นะครับทั้ง สี่ คลิปนะครับตั้งแต่คลิปแรกประวัติความเป็นมาของอังกฤษคลิปที่สองรัฐธรรมนูญของอังกฤษคลิปที่สามองค์กรทางการเมืองของอังกฤษจนสุดท้ายนะครับคลิปที่สี่อำนาจฝ่ายตุลาการและก็สาเหตุที่อังกฤษมีความต้องการออกจาก อี ยู นะครับทั้งสี่คลิปนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานเป็นเนื้อหาของประเทศอังกฤษนะครับท้ายสุดนะครับในคลิปนี้นะครับผมฝากข้อคำถามให้พวกเราได้ไปหาข้อมูลนะครับว่าทำไมอังกฤษถึงมีความต้องการออกจาก อี ยู ก็คือมีเก้าสาเหตุที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ขอจบการบรรยายในหัวข้อของประเทศอังกฤษไว้เพียงเท่านี้นะครับในคลิปต่อไปเราจะมาเรียนรู้ถึงประเทศฝรั่งเศสนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ